อ่ะ นี่ รับไปสิ เสื้อผ้าแพรพันพวกเนี้ย เป็นของฉันเอง ฉันไม่ได้ใส่แล้ว แต่ก็ไม่ใช่ของชำรุดหรือของเก่าอะไร ฉันเห็นนวมไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่ ฉันเลยเอามาปันให้
ตายจริง ของดีๆทั้งนั้นเลยเจ้าค่ะคุณแข เอออีฉันไม่กล้าใส่ดอกเจ้าค่ะ
คุณแขยื่นตะกร้าผ้าชั้นดีให้กับนางนวมหญิงสาวที่อุ้มท้องมาขอเข้าทำงานในเรือนของเธอเมื่อหลายปีก่อนแรกทีเดียวคุณแขจะไม่รับบ่าวเพิ่มเพราะเท่าที่มีก็เต็มเรือนจนแทบจะเดินชนไหลแต่ด้วยความเมตตาและสงสารคนท้องหล่อนจึงรับนางนวมเข้ามาทำงานในฐานะคนเลี้ยงหมูนางนวมเองที่ตกยากจึงไม่เลือกงานขอเพียงมีที่พักให้คุ้มกะลาหัวเธอกับลูกหญิงสาวก็ยอมทำได้ทุกอย่าง ครั้นนางนวมคลอดลูกสาวชื่อว่าลำพึงคุณหนูพราวพิลาก็ไม่ค่อยชอบหน้าของเธอสักเท่าใดนักหลวงขจรกับคุณแขจึงต้องคอยสั่งสอนอยู่บ่อยๆ
มันไม่รับก็ช่างมันเถอะคุณแม่ บ่าวอย่างมันจะให้ใส่เสื้อผ้าเทียมเจ้านายได้ยังไง
พลาพิลาศนี่ใครสั่งสอนให้ลูกพูดจาดูถูกคนอื่นแบบนี้เนี่ยฮะพ่อสอนกี่ครั้งกี่หนแล้วทำไมถึงไม่รู้จักจำ
คุณพ่อคะ
พอได้แล้วยายพราว นวมฉันต้องขอโทษแทนยายพราวด้วย อย่าไปถือสายายพราวเลยนะ เอานี่รำพึง มาใกล้ๆฉันสิ ฉันมีเสื้อผ้าสวยๆมาให้ด้วยนะ
คุณแม่ นี่มันเสื้อผ้าหนูนะ ทำไมคุณแม่ถึงเอามาให้เด็กเลี้ยงหมูนั่นน่ะ
เอ๊ะ นี่ยายพราว มันจะมากเกินไปแล้วนะ เสื้อผ้าพวกเนี้ย มันก็เป็นของลูกที่ลูกไม่ใช้แล้วทั้งนั้น ชุดใหม่ๆคุณพ่อก็ซื้อให้แทบจะทุกเดือน แล้วลูกจะห่วงมันไปทำไม จำคำแม่ไว้นะ รำพึงเป็นเด็กที่แม่ชุบเลี้ยง แม่เอ็นดูในความดีของรำพึง ต่อแต่บัดนี้ขอให้ลูกคิดซะว่ารำพึงเป็นพี่น้อง
ไม่ ลูกไม่มีวันนับญาติกับเด็กเลี้ยงหมูเป็นอันขาด ไม่มีวัน
พูดจบคุณแขกก็ยื่นตะกร้าผ้าให้กับสองแม่ลูกพราวพิลาที่ไม่พอใจจึงมองไปที่ลำพึงด้วยความไม่ชอบหน้าก่อนจะกระทืบเท้าเดินกลับเรือนทำให้หลวงขจรกับคุณแขส่ายหน้าอย่างเอือมระอา หลังจากวันนั้นมาคุณแขก็พารำพึงขึ้นมานั่งเล่นบนเรือนราวกับลูกเจ้าลูกนายมีหนำซ้ำคุณแขยังสอนลำพึงปักผ้าเช็ดหน้าไปพร้อมๆกับพราวพิลาอีกด้วยแต่ใครจะรู้ว่าลูกไพร่อย่างรำพึงจะหัวไวและมีฝีไม้ลายมือเกินหน้าเกินตาพราวพิลาทำให้คุณแขเอ่ยชมอยู่บ่อยๆพราวพิลาจึงยิ่งไม่ชอบหน้ารำพึงมากขึ้นไปอีก
นางเด็กเลี้ยงหมู น้อย ประจบคุณแม่ฉันดีนักนะ สักวันฉันจะทำให้แกตกกระป๋องคอยดู
แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดเมื่อจู่ๆเครื่องประดับในกำปั่นของคุณแขก็ได้หายไปหลายชิ้นและดูเหมือนว่าเครื่องประดับที่เธอรักมากที่สุดอย่างสร้อยไข่มุกจะหายไปด้วย หล่อนพยายามหาเท่าไหร่แต่ก็หาไม่พบจนพราวพิลาศกับรำพึงต้องเข้ามาช่วยหาอีกแรงแต่จู่ๆก็เหมือนว่าพราวพิลาศจะคิดอะไรออก
คุณแม่คะ
มีอะไรหรือยายพราวแม่กำลังหาสร้อยไข่มุกอยู่
ลูกว่าบางทีอาจจะมีคนมาขโมยไปก็ได้อะแล้วคนคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณแม่มากที่สุดด้วย
นี่ลูกหมายความว่ายังไง
อีนางรำพึงมันต้องเอาไปแน่เลยลูกดูแววตามันก็รู้นางเนี่ยมันมีพิรุธชอบกล
มะไม่จริงเจ้าค่ะคุณแข รำพึงไม่ได้เอาไปรำพึงรักคุณแขรำพึงไม่กล้าทำเช่นนั้นดอกเจ้าค่ะ ฉันเชื่อว่ารำพึงไม่ได้เอาไป
ไม่ได้นะคุณแม่คุณแม่จะเชื่อคนง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ ไม่รู้แหละถ้าแกบริสุทธิ์ใจจริงแกต้องพิสูจน์ให้ฉันดูแกกล้าไหมล่ะ
พราวพิลาศพาคุณแขและหลวงขจรมาที่บ้านเล้าหมูของรำพึงและนางนวมแม้ว่าท่านทั้งสองจะไม่ได้ปักใจเชื่อว่าเป็นฝีมือของรำพึงแต่ก็ต้องยอมมาพิสูจน์เพราะลูกสาวเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ
ฉันขอโทษด้วยนะนูมที่ต้องทำแบบนี้ ฉันเชื่อว่ารำพึงไม่ได้เป็นคนขโมยแต่เพื่อความสบายใจของทุกคน ฉันเลยต้องทำแบบนี้
ใช่อย่าโกรธเคืองพวกฉันเลยนะ
ไม่เป็นไรเลยเจ้าค่ะเพื่อความสบายใจของคุณแขกับคุณหลวง รวมถึงทุกคนในเรือน อีฉันยินดีให้ค้นเรือนเจ้าค่ะ
อีฉันก็ยินดีเจ้าค่ะ
ดีเดี๋ยวทุกคนก็จะได้รู้ว่านางเด็กเลี้ยงหมูเนี่ยมันเป็นหัวขโมย พวกบ่าวไปค้นเรือนมันทุกซอกทุกมุมไป
พราวพิลาศหันไปสั่งบ่าวที่ตามมาด้วยพวกมันจึงขึ้นไปรื้อค้นข้าวของในเรือนของนางนวม แต่เมื่อค้นเรือนเสร็จก็เป็นไปตามความคิดของคุณแขกับหลวงขจรเพราะบ่าวทุกคนไม่พบของมีค่าของคุณแขเลยสักคน
ฉันคิดไว้แล้วอย่างไรว่ารำพึงไม่ได้เป็นคนทำฉันขอโทษด้วยที่ให้คนมาค้นข้าวค้นของส่วนตัว
เป็นไปไม่ได้ถ้ามันไม่ได้เป็นคนทำแล้วใครจะทำก็ในเมื่อนางรำพึงมันอยู่ใกล้กับคุณแม่
พอได้แล้วลูกหยุดใส่ร้ายป้ายสีให้รำพึงเป็นคนผิดสักทีเอาอย่างนี้เพื่อความเป็นธรรมในเมื่อฉันรื้อค้นเรือนของนวมกับรำพึงแล้วฉันก็จะค้นเรือนอื่นของบ่าวคนอื่นด้วยจะได้รู้กันไปเลยว่าใครเป็นคนขโมยของคุณแข
นางนวม รำพึง และนางม้วน คือคนที่หลวงขจรกับคุณแขไว้ใจมากที่สุด ทั้งสามจึงช่วยกันรื้อค้นเรือนบ่าว และแล้วสร้อยคอไข่มุกของคุณแขก็มาปรากฏอยู่ในหีบผ้าของนางเยือน บ่าวที่มักจะขึ้นไปถูห้องของคุณแข นางม้วนที่เป็นคนเจอจึงยื่นมันให้กับคุณแข
ตายจริง นี่มันสร้อยไข่มุกของฉันจริงๆด้วย เยือน นี่เองเป็นคนเอาไปหรือ เปล่าเปล่านะเจ้าคะคุณแข เยือนไม่ได้เป็นคนเอาไป เยือนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาอยู่ในห้องของเยือนได้ยังไง คุณแขเจ้าขา เชื่อเยือนเถอะนะเจ้าคะ จะให้เยือนไปสาบนสาบานที่ไหนเยือนก็ยอม
พอเถอะนางเยือน ทุกคนก็เห็นว่าสร้อยเส้นนี้มันอยู่ห้องของเอง เองจะกล้าปฏิเสธอีกหรือ
กินบนเรือนขี้บนหลังคา เอ็งนี่มันเลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆนางเยื้อนของชิ้นอื่นของคุณแขน่ะคงจะเอาไปขายหมดแล้วสินะข้าไม่น่าเลี้ยงงูพิษแบบเอ็งเอาไว้เลย เอ็งจงออกไปจากเรือนข้าเดี๋ยวนี้ข้าไม่เลี้ยงเอ็งอีกแล้ว
หลวงขจรที่เห็นหลักฐานตามตาก็ถึงกับโกรธนางเยือนเป็นฟืนเป็นไฟ คุณหลวงจึงไล่นางเยือนออกจากเรือน แม้คุณแขจะสงสารแต่ก็ต้องตัดงูพิษออกไปให้พ้นตัว แต่สายตาของพราวพิลาสกลับบ่งบอกว่าเธอไม่เชื่อว่านางเยือนจะเป็นคนเอาไปสักเท่าใดนัก สุดท้ายรำพึงจึงพ้นมลทินและดูเหมือนว่ารำพึงจะกลายเป็นคนโปรดของคุณแขมากขึ้นกว่าเก่าพราวพิลาสจึงหมั่นไส้รำพึงเรื่อยมาจนวันหนึ่งหลวงขจรก็เรียกพราวพิลาสมาคุยเรื่องสำคัญ
เอาล่ะพระพิราชพ่อจะส่งลูกเรียนโรงเรียนของผู้ดีที่บางกอกแต่ว่าที่นั่นเป็นโรงเรียนประจำนะลูกจะกลับบ้านได้แค่อาทิตย์ละครั้งสองครั้งเท่านั้นลูกจะว่ายังไง
ไปค่ะ หนูอยากเจอเพื่อนใหม่ๆ
ถ้าอย่างนั้นแม่จะให้นางเทียนมันช่วยจัดกระเป๋า แต่เอ๊ะ ดูสิคะคุณหลวง รำพึงกำลังจัดหนังสือ นั่นดูเหมือนจะพยายามอ่านด้วยนะคะ
จริงด้วยคุณแข
อีฉันว่าเราส่งลำพึงไปเรียนพร้อมๆกับลูกเราดีไหมคะ แกจะได้มีความรู้ติดตัว ดีกว่าอยู่บ้านเลี้ยงหมูกับแม่ไปวันๆนะคะคุณหลวง
พี่ก็ว่าดีเหมือนกันนะพี่จะส่งรำพึงเรียนเอง
ไม่นะคะคุณพ่อคุณแม่ นี่คุณพ่อคุณแม่จะส่งนางลูกไพร่นี่มาเสมอลูกงั้นเหรอ ไปให้พ้นนะนางรำพึง ไม่ต้องมาดัดจริตจากหนังสือแถวนี้ ไป ลูกไม่ยอมนะคะ ลูกไม่ยอม
เมื่อรู้ว่าผู้เป็นพ่อจะส่งรำพึงไปเรียนพร้อมกับตน พราวพิลาก็ตีโพยตีพายยกใหญ่ แต่สิ่งที่เธอทำก็ไม่เป็นผล เพราะคุณแขกับหลวงขจรยืนยันที่จะส่งรำพึงไปเรียนพร้อมกับเธอ เวลาเลยผ่านมาจนทั้งคู่โตเป็นสาววันนี้ทั้งสองคนมางานกินเลี้ยงสุดยิ่งใหญ่ของโรงเรียนพราวพิลาสออกงานกับเพื่อนสนิทอย่างวสี สองหญิงสาวแต่งตัวโก้เก๋ตามยุคสมัยส่วนลำพึงก็แต่งตัวฉูดฉาดไม่แพ้กันพราวพิลาสที่สังเกตเห็นจึงสงสัยว่าหญิงสาวเอาเงินจากไหนมาซื้อเสื้อผ้าราคาแพง
อุ๊ยตายจริงพราว นั่นยายรำพึง เด็กเลี้ยงหมูที่บ้านเธอหรือเปล่า ทำไมถึงได้ใส่ชุดแพงๆแบบนี้ล่ะ
จริงด้วยนางรำพึง นี่แกไปเอาเงินจากไหนมาซื้อเสื้อผ้าราคาแพงแบบนี้ อย่าบอกนะว่าแกไปประจบคุณแม่ของฉัน จนคุณแม่ซื้อชุดนี้ให้กับแกนางเด็กเหลือขอ
ไม่ใช่นะคะคุณพราวพิลาศ ชุดนี้ฉันซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉันเอง ฉันทำงานพิเศษนะคะ
อ๋อเหรอยะ ก็ยังดีที่แกหัดหาเงินมาใช้เองบ้าง จะได้ไม่ต้องมาเกาะบ้านฉันกินไปตลอดชีวิต ฉันจะบอกอะไรให้นะ ต่อให้แกแต่งตัวดีแค่ไหน แต่มันก็กลบสันดานขี้อิจฉาที่ซ่อนอยู่ในใจแกไม่ได้หรอก
สิ้นเสียงของพราวพิลาสคนในงานก็ต่างหันมามองที่ลำพึงเป็นสายตาเดียวกันรำพึงที่ทนเห็นผู้ดีมองมาทางเธอด้วยสายตาหยามเหยียดไม่ไหว หญิงสาวจึงวิ่งไปร้องไห้ในห้องน้ำพราวพิลาสกับวสีจึงหัวเราะเยาะด้วยความสะใจ เมื่อได้เวลาปิดเทอมพราวพิลาสกับลำพึงจึงกลับมาที่บ้านพราวพิลาสรีบโผกอดคุณแขกับหลวงขจรส่วนนางนวมก็รีบมาหาลูกสาวที่เรือนใหญ่ และเมื่อได้ซักถามผลการเรียนก็ปรากฏว่าพราวพิลาสสอบได้ที่โหล่ส่วนลำพึงสอบได้ที่หนึ่งของห้อง
ตายจริง นี่มันเรื่องอะไรกันยายพราว ลูกสอบได้ที่สุดท้าย แต่รำพึงสอบได้ที่หนึ่ง ทำไมผลการเรียนลูกถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ ยิ่งภาษาฝรั่ง ยิ่งแล้วใหญ่เลย
ใช่สิคะนางเด็กเลี้ยงหมูนั่นน่ะทำอะไรมันก็ดีไปซะหมด ทำไมคุณแม่ไม่รับมันมาเป็นลูกอีกคนซะเลยล่ะคะ
พอเถอะคุณแขยายพลาวก็เหมือนกัน เอาอย่างนี้แล้วกัน ปิดเทอมนี้พ่อน่ะจะส่งลูกไปเรียนพิเศษที่บ้านของคุณสมิธ ท่านเป็นฝรั่งที่มารับราชการในเมืองไทย เห็นว่าที่ท่านจ้างมิชชันนารีมาสอน มีลูกผู้ดีไปเรียนมากโขทีเดียว
ก็ดีเหมือนกันค่ะคุณหลวง
คุณแขพูดเป็นเชิงเห็นด้วยกับหลวงขจรก่อนที่หล่อนจะหันไปมอบรางวัลให้กับลำพึงทำให้นางนวมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ด้วยความปลื้มใจกับความสำเร็จของลูกสาว เมื่อได้เข้ามาเรียนที่บ้านของเจ้าคุณสมิธพราวพิลาสก็ได้พบเพื่อนมากมายและหญิงสาวก็ได้เพื่อนใหม่เป็นรุ่นพี่ชื่อว่าลำไพพักสองสาวดูจะคุยกันถูกคอ และเมื่อพักเที่ยงคุณหนูคาราลูกสาวของเจ้าคุณสมิธกับคุณหญิงแพรนวลจึงชวนทั้งสองมานั่งอ่านหนังสือ
คุณคลาร่าอ่านหนังสืออะไรอยู่ล่ะคะ หน้าปกดูแปลกตาพิกลน่ะ
นั่นสิคะ ยังกับตำราแม่มดแน่
<laughs> ฉันชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องลึกลับนะเจ้าคุณพ่อท่านได้มาจากเมืองฝรั่งมาอ่านด้วยกันไหม
หืม เกี่ยวกับดอกไม้เหรอคะแต่ทำไมสีสันแปลกตาเหมือนกับดอกไม้ที่ไม่มีอยู่จริง
ดอกไม้พวกนี้คือดอกไม้ในตำนานบางก็เชื่อกันว่ามีอยู่จริงบางก็เชื่อกันว่าเป็นแค่ตำนานหลอกเด็กแต่ฉันเชื่อนะว่ามันมีอยู่จริง
น่าสนใจจังเลยค่ะ เอ แล้วคุณคาร่า ชอบดอกไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ฉันชอบดอกนี้ตามตำนานบอกว่าเป็นดอกไม้วิเศษที่ขึ้นอยู่บนเทือกเขาฉันก็เลยแกล้งๆบอกคุณพ่อให้เพื่อนที่อยู่เมืองฝรั่งนะหามาให้
ขอให้ได้นะคะคุณคลาร่า
คุณหนูคาล่าชวนทั้งสองคุยเรื่องลึกลับจนถูกคอสามสาวจึงกลายเป็นเพื่อนสนิทกันโดยปริยาย หลังจากวันนั้นพราวพิลาสจึงชวนทั้งสองมาเที่ยวที่บ้านแต่คุณหนูคาล่าไม่ว่างลำไพพักจึงมาเที่ยวที่บ้านของพราวพิลาสเพียงคนเดียว พราวพิลาสจึงพาลำไพพักไปทำความรู้จักกับคุณแขและหลวงขจรก่อนจะพาเธอเดินเล่นไปรอบๆบ้านและเธอก็สังเกตเห็นใครบางคน
เอ๊ะพราวพิลาศบ้านหลังนั้นเป็นของใครกัน ทำไมถึงได้มาอยู่ในเล้าหมู
ฮะ บ้านหลังนั้นน่ะเหรอมันเป็นบ้านของคนที่พราวไม่ชอบหน้า นั่นไงมันกับแม่ของมันน่ะนางรำพึงมันชอบประจบประแจงแม่พราวจนแม่ของพราวน่ะต้องส่งมันเรียนหนังสือหัวเสไหมล่ะคะพี่รำไพใครจะคิดว่ามันเป็นคนดียังไงก็เชิญเถอะแต่พราวมองแวบเดียวก็รู้แล้วมันขี้อิจฉาเกลียดจะทัดเทียมกับพราวพราวเลยอยากให้ทุกคนเห็นสันดานที่แท้จริงของมันเหลือเกิน
เธอคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ แต่เอ๊ะ ทำไมพี่ถึงคุ้นหน้าคุ้นตาผู้หญิงคนนั้นจังเลยนะ
รำไพพักพูดพลางมองไปที่สองแม่ลูกเธอพยายามคิดว่าพวกหล่อนเป็นใครเพราะคุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนกับเคยเห็นที่ไหนมาก่อน หลังจากนั้นมาพราวพิลาสก็เริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมหญิงสาวกลายเป็นคนพูดจาดีและไม่ด่าทอรำพึงโดยให้เหตุผลว่าเธอไม่อยากเป็นเด็กนิสัยก้าวร้าวที่ชอบกลั่นแกล้งรำพึงอีกต่อไปแล้ว คุณแขกับหลวงขจรจึงรู้สึกปลื้มใจเป็นอย่างมากและวันนี้หญิงสาวก็มีอะไรบางอย่างจะมาให้ลำพึง
รับไปสิ
อะไรเหรอคะ คุณพราวพิลาศ
ลิปสติกฉันเพิ่งได้มาจากห้างฝรั่งของเพื่อนฉันที่บางกอกรับไปสิจ๊ะของดีเชียวนะ
ราคาคงจะแพงน่าดูเลยนะเจ้าค่ะคุณหนู มันไม่คู่ควรกับรำพึงหรอกเจ้าค่ะ
นี่หล่อนอย่าคิดแทนลูกได้มะฉันให้ก็คือให้อย่าขัดน้ำใจฉันเลยนะที่ผ่านมาฉันทำไม่ดีกับพวกเธอสองคนมามากพอละ ฉันขอให้ลิปสติกเนี้ยเพื่อเป็นการขอโทษกันละกัน
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณคุณพราวพิลาศนะคะ
เมื่อได้ลิปสติกมาจากพราวพิลาสรำพึงก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเพราะไม่เคยใช้ของดีขนาดนี้หญิงสาวเปิดฝาตลับและค่อยๆใช้นิ้วแตะลงบนเนื้อลิปสติก จากนั้นหญิงสาวก็นำมันมาแต้มที่ริมฝีปากรำพึงรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมากเพราะลิปสติกมีกลิ่นหอมและขับริมฝีปากของเธอให้ดูอวบอิ่ม บ่ายคล้อยวันนั้นรำพึงจึงเดินมาช่วยนางฟักทำกับข้าวในเรือนครัวและดูเหมือนว่าวันนี้สีปากของรำพึงจะไปสะดุดตาของทาสสาวนางฟักที่กำลังขูดมะพร้าวจึงเอ่ยถาม
หูยไปทำอะไรมานะลำพึงทำไมวันนี้ปากสวยเสียจริง ปากฉันเหรอฉันได้ลิปสติกฝรั่งมาใหม่นะฉันทาแล้วเป็นยังไงบ้างสวยไหมฟัก สวยสิสวยมากฉันอยากได้บ้างจังเลยตั้งแต่เองได้เป็นคนโปรดของคุณแขเองก็มีแต่ของดีๆใช้ฉันอิจฉาจังอยากได้บ้างแต่คงไม่มีปัญญาซื้อ รู้ตัวก็ดีแล้วล่ะยะนางฟัก คนอย่างเอง ก็คงเป็นได้แค่นางก้นครัวเจ้าปากสวยๆไปโชว์ใคร อะ อะไรนะรำพึง อุ๊ย อะไรเหรอฟักตายจริงที่ฉันเผลอพูดอะไรออกไปเนี่ยปากเนาะปาก เมื่อตะกี้นี้ฉันได้ยินเธอพูดว่า เออใช่เมื่อกี้ฉันพูดว่าไว้ยังไงฉันจะแบ่งลิปสติกให้เธอใช้เธอได้ยินว่าอะไรเหรอ เปล่าเปล่าเมื่อกี้ฉันขูดมะพร้าวเสียงดังสงสัยหูจะเพี้ยนแต่ยังไงก็ขอบใจนะเรื่องลิปสติก อืมไม่เป็นไร
รำพึงรีบแก้ตัวทันควันเมื่อจู่ๆปากเจ้ากรรมก็เผลอพูดความรู้สึกในใจที่มีต่อฟักออกไปจนหมดฟักเองที่ขูดมะพร้าวเสียงดังจึงคิดว่าตัวเองหูฝาดรำพึงจึงโล่งใจ และตั้งแต่วันนั้นมายิ่งรำพึงทาลิปสติกนั้นมากเท่าไหร่รำพึงก็มักจะเผลอหลุดพูดความในใจที่มีต่อคนอื่นมากเท่านั้นแม้จะพยายามแก้ตัวสักเท่าไหร่แต่บ่าวในเรือนก็เริ่มไม่เชื่อและคิดว่านี่อาจจะเป็นความคิดที่แท้จริงที่รำพึงคิดกับทุกคนจนเวลาผ่านไปนิสัยของรำพึงก็สำแดงออกมาจนปกปิดไว้ไม่ได้รำพึงหยิ่งผยองว่าตนคือคนโปรดของคุณแขจนบ่าวในเรือนเห็นธาตุแท้ที่รำพึงซุกซ่อนไว้จนหมด แต่ก็ยังไม่มีใครกล้าบอกคุณแขเพราะรำพึงคือคนโปรดคุณแขอาจจะไม่เชื่อและโกรธเอาได้พวกบ่าวจึงไปบอกคุณพราวพิลาสหญิงสาวจึงยิ้มเยาะก่อนจะบอกให้รอเวลาที่คุณแขรู้ด้วยตัวเอง
ตายจริงทำไมช่วงนี้ของฉันหายอีกแล้วนะจะว่ามีขโมยไปก็คงไม่ใช่เพราะฉันไม่ได้ให้ใครเข้ามาทำความสะอาดห้องฉันนอกจากรำพึงหรือว่าฉันให้พวกเพื่อนๆยืมไปจนจำไม่ได้กันแน่นะ แก่แล้วก็อย่างนี้แหละเจ้าค่ะคุณแข ขี้หลงขี้ลืมจนบางทีก็ไม่รู้ว่าให้คนยืมหรือว่าถูกขโมยไปกันแน่ นี่เธอพูดว่าอะไรนะรำพึง อ่ะเออ รำพึงขอโทษค่ะคุณแขพอดีช่วงนี้รำพึงชอบไปคุยกับคนที่เรือนทาสเลยเผลอพูดคำห้วนๆออกไปบ้าง รำพึงแค่จะบอกคุณแขว่าคุณแขอายุมากแล้วอาจจะมีหลงลืมเป็นเรื่องธรรมดาเจ้าค่ะเดี๋ยวรำพึงช่วยหาดีกว่าเจ้าค่ะ
คำพูดของรำพึงทำให้คุณแขนิ่งอึงหล่อนไม่อยากจะเชื่อว่าเด็กที่น่ารักและพูดจามีหางเสียงอย่างรำพึงจะเผลอพูดอะไรแบบนั้นออกมา คุณแขพยายามไม่คิดอะไรจนสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นสร้อยทองของตัวเองที่ห้อยออกมาจากชุดของรำพึงแต่คุณแขก็ไม่พูดออกไปเพราะไม่อยากจะปักปำหญิงสาว
อะไรนะคะคุณแม่ นี่มันทำแบบนั้นจริงเหรอ
คุณแข ที่เก็บกั้นความสงสัยไว้ไม่ไหวจึงมาปรึกษากับลูกสาวพราวพิลาที่ดูเหมือนจะรอเวลานี้มานานจึงยิ้มออกมาอย่างมีแผน
ใช่ แม่ไม่อยากคิดแบบนั้นหรอกนะแต่ว่าแม่เห็นสร้อยของแม่ที่รำพึงใส่อยู่
นางนี่ไงล่ะที่เป็นคนขโมย ลูกว่าของชิ้นอื่นๆของคุณแม่ที่หายไป ก็ต้องเป็นฝีมือของมัน ไปค่ะ ลูกจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปจับโจร ทีนี้แหละ ทุกคนจะได้รู้สักที ว่านางเด็กเลี้ยงหมูนั้นมันสันดานเลวยังไง แต่ก่อนไปลูกขอตามใครอีกคนมาด้วยนะ
และในที่สุดวันวิบัติของรำพึงก็มาถึงพราวพิลาสยกขยงบ่าวทั้งเรือนมาที่บ้านของรำพึงก่อนจะตามให้ลำไพพักมาร่วมสมทบ หลวงขจรกับคุณแขก็มาด้วยเช่นกันแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณแขจะเริ่มมองรำพึงเปลี่ยนไป
นี่มันอะไรกันเจ้าคะคุณหลวง คุณแข ทุกคนมาทำอะไรที่เรือนของอีฉัน มีเรื่องอะไรกันด้วยเจ้าคะ
มีแน่แหละ ก็ลูกแกมันหัวขโมย พวกเองไปค้นเรือนมัน
นี่หยุดนะพวกเอ็งกล้าดียังไงถึงมารื้อคนบ้านคนอื่นออกไปเดี๋ยวนี้นะนางคนชั้นต่ำ
แกน่ะสิชั้นต่ำ แกกล้าว่าคนอื่นต่ำได้หรือนางไพร่ พวกเองไม่ต้องไปกลัวมัน มันไม่มีสิทธิ์อะไรในบ้านหลังนี้ ดูสิเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่ สุดท้ายสันดานมันก็ออก
คุณหลวงเจ้าคะรำพึงไม่ได้ขโมยไปจริงๆนะเจ้าค่ะคุณแข คุณแขเชื่อรำพึงนะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องไปฟังมันนะคะ นางรำพึง แกยอมรับมาซะดีๆ ว่าแกขโมยของของคุณแม่ พูดออกมา
ก็ลำพึงบอกแล้วไงคะว่าไม่ได้ขโมย จะบังคับยังไงรำพึงก็จะพูดเหมือนเดิมว่ารำพึงไม่ได้ทำ
เชื่อนางรำพึงมันเถอะนะเจ้าค่ะคุณพราวพิลาศนางรำพึงนะมันไม่กล้าทำแบบนั้นดอกเจ้าค่ะ
หุบปากนะ เอ็งก็เหมือนกันนางนวม อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ แกสองคนแม่ลูกมันชั่วขนาดไหนนางผู้ร้ายปากแข็ง เอ็งไม่ยอมรับใช่ไหมได้ พวกเอ็งไปขึ้นเรือนมาจนกว่าจะเจอของของคุณแม่
สิ้นคำสั่งของผู้เป็นนายพวกบ่าวจึงขึ้นไปลื้อค้นเรือนของลำพึงและดูเหมือนว่านางฟักจะยังหมั่นไส้ลำพึงมันจึงมองมาทางเธอด้วยสายตาแห่งความสมเพชและในที่สุดนางฟักก็เจอเข้ากับสร้อยทองของคุณแขและเครื่องประดับชิ้นเล็กชิ้นน้อยอีกมากมาย
เจอแล้วเจ้าค่ะ คุณพราวพิลาศ
นั่นอย่างไร มันขโมยของของคุณแม่ไปจริงด้วย
ตายจริง ของอีฉันจริงๆเจ้าค่ะคุณหลวง
รำพึงนี่เองกล้าทำแบบนี้กับคุณแขได้ยังไงคุณแขเขาอุตส่าห์เมตตาดูแลเองแต่ว่าเองกลับทำเช่นนี้
คุณหลวงเจ้าขาคุณหลวงใจเย็นก่อนนะเจ้าค่ะฟังเหตุผลของนางรำพึงก่อน
อีฉันไม่ได้ทำจริงๆนะเจ้าค่ะคุณหลวง อีฉันถูกใส่ร้ายเจ้าค่ะ คุณพราวพิลาศกับนางบ่าวพวกเนี้ยรวมหัวกันใส่ความอีฉัน
หน่อยหนังลิ้นสองแฉก ฉันขอสักทีเถอะ
พราวพิลาศโกรธจนหน้าขึ้นเลือดเมื่อเห็นว่ารำพึงกำลังเล่นละครฉากใหญ่หญิงสาวจึงตบสั่งสอนเจ้าหล่อนไปหนึ่งทีก่อนจะหันไปพูดอะไรบางอย่างกับลำไพพัก
พี่รำไพบอกความจริงกับคุณแม่กับคุณพ่อของพราวให้ที ว่าแม้จิว่าแท้จริงแล้วทั้งสองแม่ลูกเนี่ยมันชั่วช้าปานใด
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณลุงคุณป้า ตั้งแต่วันนั้นที่อีฉันมาเที่ยวเล่นที่บ้านหลังนี้ อีฉันก็ได้เจอหน้าของนางนวม และอีฉันก็จำได้เจ้าค่ะ ตอนนั้นอีฉันยังเด็ก นางนวมเคยเป็นบ่าวในเรือนของอีฉัน นางนวมมันมักใหญ่ไฟสูง มันพยายามจับคุณพ่อ จนวันนั้นคุณพ่อของอีฉันเมา มันจึงได้เสียเป็นเมียของคุณพ่ออีกคน หลังจากวันนั้นมันก็ตั้งท้องมันจึงได้ขึ้นมาอยู่บนเรือน แต่ข้าวของของคุณแม่ก็หายอยู่บ่อยๆ จนคุณแม่ของอีฉันจับได้ว่านางนวมมันเป็นขโมย คุณแม่จึงไล่มันออกจากเรือนเจ้าค่ะ
จากนั้นก็มาขออาศัยที่เรือนของเรา ก็แม่มันเป็นหัวขโมยแบบนี้ยังไงล่ะ ลูกมันถึงได้เชื้อไม่ทิ้งแถวอ่ะ
ว่าแล้วพราวพิลาก็บีบคางของรำพึงสุดแรงรำพึงที่พยายามไม่แสดงพฤติกรรมจนหลุดนิสัยที่แท้จริงจึงยอมโดนพราวพิลาศรังแกแต่ไม่พอแค่นั้นพราวพิลาศสังเกตเห็นว่าที่ปากของรำพึงไม่ได้ทาลิปสติกของเธอหญิงสาวจึงขึ้นไปหยิบลิปสติกที่เธอเคยให้รำพึงมาจากโต๊ะเครื่องแป้งของหญิงสาวก่อนจะละเลงมันลงบนปากของรำพึง
รำพึงคราวนี้แกได้พูดความในใจของแกออกมาทั้งหมดแน่
ปล่อยฉันนะนางบ้า เออ ฉันเป็นคนขโมยของคุณแขเอง และฉันก็ไม่ได้ขโมยแค่ครั้งนี้นะ แต่ฉันขโมยมาตั้งแต่เด็ก ส่วนวันนั้นนางม้วน มันก็โง่ให้แม่ฉันเอาสร้อยไปยัดไว้ในหีบผ้า เพื่อให้มันเป็นแพะรับบาป และของแพงๆที่ฉันใช้ที่โรงเรียน มันก็มาจากเงินที่ฉันเอาของคุณแขไปขายทั้งนั้น พวกแกมันโง่ โง่ให้ฉันกับแม่หลอกกันทุกคน เป็นยังไงจ๊ะแม่ รำพึงเก่งไหม รำพึงทำตามคำที่แม่สอนทุกอย่าง รำพึงจะต้องเป็นเด็กที่น่ารัก เพื่อให้นางพราวพิลาสเป็นเด็กที่นิสัยเสีย ที่ใครๆต่างรังเกียจ และคุณแขก็จะเอ็นดูรำพึง จนได้ทุกอย่างที่นางพราวพิลาสได้ และถ้าหากมีโอกาส ก็ให้รำพึงหยิบของคุณแขมาทีละเล็กทีละน้อย รำพึงทำได้ทุกอย่างเลยนะแม่ <laughs>
นางรำพึง นี่เอ็งพูดอะไรออกมาฮะ
ในที่สุดความชั่วร้ายที่อยู่ภายในใจก็พรั่งพรูออกมาจากปากของลำพึงนางนวมที่เห็นเช่นนั้นก็ถึงกับทำสีหน้าไม่ถูกบัดนี้หลวงขจรมีสีหน้าที่โกรธจัดส่วนคุณแขก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่หลงเชื่อสองแม่ลูกมาเป็นเวลานาน
<laughs> เป็นเพราะลิปสติกตลับนี้จริงๆเลยที่ทำให้นางรำพึงมันคายความชั่วออกมา
ที่แท้ลิปสติกตลับนั้นก็คือลิปสติกที่ทำให้คลายความในใจออกมานั่นเองหลังจากรู้อดีตอันชั่วช้าของนางนวมมาจากปากของลำไพพักพราวพิลาศก็เชื่อว่าลำพึงจะต้องเป็นคนชั่วที่แสร้งเป็นคนดีมาตลอดแน่ๆ และพราวพิลาศก็เพิ่งจะทราบมาว่าคุณหนูคาลาเพิ่งจะได้ดอกไม้วิเศษที่กำลังตามหาและดอกไม้ชนิดนั้นก็มีความวิเศษที่เมื่อโดนปากหรือกินเข้าไปคนผู้นั้นก็จะยอมคายความชั่วหรือความในใจออกมา พราวพิลาศจึงขอให้คุณหนูคาราช่วยคุณหนูคาราที่กำลังเรียนทำเครื่องสำอางฝรั่งจึงคิดค้นทำลิปสติกสูตรนี้ขึ้นมาให้กับพราวพิลาศนั่นเอง
นางพราวพิลาศแกวางแผนกำจัดฉัน ฉันไม่น่าพลาดท่าให้แกเลย ฉันเกลียดแก ได้ยินไหมว่า ฉันเกลียดแก
หยุดด่าลูกสาวฉันประเดี๋ยวนี้ไอเด็กสารเลวเสียแรงที่ข้าโง่เขลาชุบเลี้ยงงูเห่าสองตัวมาตลอดหลายปีในเมื่อรู้เช่นนี้แล้วข้าก็ไม่จำเป็นจะต้องเลี้ยงดูเองอีกต่อไปแล้วไสหัวไปจากบ้านกู
ไม่นะเจ้าคะคุณหลวง อีฉันสองคนผิดไปแล้ว อีฉันขอโทษ คุณหลวงให้อีฉันอยู่ที่นี่ต่อไปเถอะนะเจ้าคะ อีฉันกับลูกไม่มีที่ไปจริงๆ อีฉันสัญญาว่าจะปรับตัวเป็นคนดีนะเจ้าคะคุณหลวง
กูบอกให้ออกไป
ไม่นะเจ้าคะ รำพึงอ้อนวอนคุณแขสิลูก
ไม่ต้องมาอ้อนวอนฉัน ฉันไม่ใช่วัวควาย ที่จะให้พวกเองมาจูงจมูกได้อีกต่อไปแล้ว ออกไปจากบ้านฉันซะ
สุดท้ายสองแม่ลูกก็ได้รับจุดจบที่น่าสมเพชเพราะความทะเยอทะยานที่เกินตัวทำให้พวกเธอต้องกลับไปตกระกำลำบากหลวงขจรสั่งให้บ่าวขนเสื้อผ้าของนางนวมและลำพึงออกมากองพวกเธอจึงเก็บเสื้อผ้าแล้วเดินออกไปจากบ้านหลังนี้อย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง ท่ามกลางสายตาสมเพชของพราวพิลาและลำไพพัก